เรื่องโคกะโหลกให้ผีดู นี่เป็นสายจากคุณแฮก ช่างแต่งหน้าชื่อดังที่พี่ป๋องกพลแกรู้จักในวงการ คุณแฮกเป็นสาวสอง บอกเล่าเรื่องราวสยองปนสยิวครั้งที่ยังเป็นวัยรุ่น ซึ่งเรื่องนี้เป็นที่ Talk of the Town ในข้ามคืน จากคำคำหนึ่งในรายการที่พี่ป๋องทักถามขึ้นว่า เดี๋ยวนะแฮกอะไรนะ โคกะโหลกเหรอ ไม่ใช่พี่ป๋อง โคกะโหลก จนเป็นไวรัลไปในโลกโซเชียล เรื่องผีมาแรงที่ทำพี่ป๋องกพลต้องหน้าซีด แม้จะฟังเรื่องผีรับสายเรื่องผีมาเป็นกันพันสาย เรื่องผีและช็อกมีอยู่ว่า ตัวคุณแฮกในสมัยสาวๆ รวมด้วยก๊วนเพื่อนสาวสอง มักจะมีกิจกรรมยามค่ำคืนที่เรียกกันว่า คืนออกล่าอยู่ ออกล่าที่ว่าก็คือล่าผู้นั่นเอง หลังจากที่ตกได้ผู้มาเป็นคู่ขากันครบสถานที่ที่ทั้ง 6 ชีวิต 3 คู่เลือกที่จะทำกิจกรรมสันทนาการร้องเพลงประสานเสียงก็คือ ตึกแถวร้างในซอยบ้าน ตึกแถวที่ว่านี้อยู่ไม่ห่างจากบ้านคุณแฮกนัก คุณแฮกเล่าว่าค่อนข้างคุ้นเคยดีเพราะตนผ่านตลอด เคยเห็นตั้งแต่สมัยยังมีกิจการ มีคนอยู่จนปัจจุบันกลายเป็นตึกร้างไปนานแล้ว อย่างไรก็ตาม ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าเคยมีใครเห็นผีสาง หรือเรื่องเล่าลือแต่อย่างใด เวลาล่วงเลยไปเที่ยงคืนกว่า บรรยากาศเงียบเชียบไร้ผู้คน เพื่อนคุณแฮกเข้าไปเปิดฟลอร์เป็นคู่แรก เวลาผ่านไปสักพักหลังดูเชิง คุณแฮกก็ควงคู่ตัวเองตามเข้าไป โดยที่มีคู่ที่ 3 ยืน standby เฝ้าต้นทางไว้กะว่าผลัดกันเข้าไปวาดลีลากันคนละเซต2เซต คุณแฮกแหวกประตูเหล็กพับเข้าไป ด้านในมืดตื้อ แต่สิ่งที่ทำให้ความเร่าร้อนดังดวงดาวเมื่อพราวแสงของคุณแฮกดับมอดลงอย่างว่องไวก็คือภาพแปลกๆที่ปรากฏตรงหน้า คุณแฮกเล่าว่า เพื่อนหนูกำลังโคกะโหลกอยู่ พี่ป๋องงง พี่ป๋องก็ถามว่าเดี๋ยวนะแฮก โคกะโหลกเหรอ โขกทำไม ไม่ใช่พี่ป๋อง โคกะโหลก แต่พี่ป๋องก็ติดใจอยู่ตรงคำนี้ว่ามันมีความหมายยังไง บางทีอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นพิธีกรรมไสยศาสตร์หรือเปล่า คุณแฮกก็เลยถามพี่ป๋องว่า พี่พูดได้ใช่ไหม พี่ป๋องก็ยืนยันว่าพูดได้สิ คนเรามี freedom of speech ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะ เพื่อนหนูมันดูด จุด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 ให้ผู้ชายอยู่ค่ะ พี่ป๋องเลยถึงกับหลุด สตันไปนับครึ่งนาทีเพื่อตั้งสติ แล้วบอกว่าพี่ผิดเองในจุดนี้ คุณแฮกจึงได้เริ่มเล่าต่อว่า เพื่อนนางกำลังนั่งคุกเข่าและเป่าปี่ให้ผู้ที่ยืนพิงกำแพงอยู่ แต่ประเด็นคือไม่ได้มีแต่คุณแฮกกับคู่ที่ยืนดูภาพนั้นอยู่ ถัดไปอีกด้านในมุมมืดๆ กลางห้อง มีชายแก่รูปร่างผอม ใส่เสื้อจีนกางเกงขาก๊วย นั่งยองๆ และจ้องสายตาไปที่พิธีโคกะโหลกอยู่เช่นกัน แขกที่ไม่นึกว่าจะได้พบในสถานที่รกร้างนั่นต่างหากที่ทำให้คุณแฮกตกใจ กระทั่งเพื่อนสาวคุณแฮกรู้สึกตัวเลยหันมาพบกับคุณแฮก แล้วส่งสายตาสงสัยไปเพราะปากไม่ว่าง ราวกับจะถามว่าอัมไอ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 อาอุงอุงคุณแฮกก็ค่อยๆ หันหน้าไปมองทางคนแก่เป็นคำตอบแทน เพื่อนสาวมองตามไปก็ตกใจเพราะตอนเข้ามาทีแรกก็ไม่มีใครแน่ๆ ไม่งั้นใครจะกล้าโซโล่ทรัมเป็ตกลางคานาคีฮอลล์ กลายเป็นว่าทั้งสามฝั่งผลัดกันมองกลับไปกลับมาอยู่ครู่หนึ่ง ใจคุณแฮกคืออยากวิ่งมากแต่มันก้าวไม่ออก จู่ๆคนแก่ตัวบางที่นั่งยองๆก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนและ ยืด ภาพที่เห็นคือ หัวแกสูงติดเพดาน เพดานในตึกที่สูงเกือบ3 เมตร แต่ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนหัวลุงแกก็ไปถึง ตอนนี้เพิ่งสังเกตเห็นว่าด้านหลังลุง มีติจูเอี้ยนหรือศาลจีนตั้งพื้นวางอยู่ด้วย ถึงตอนนั้นไม่ต้องมีใครให้สัญญาณ นักวิ่งผลัด4คูณร้อยก็พร้อมออกตัวทันที เป้าหมายคือออกจากประตูให้ได้ แล้วไปที่มอไตร ซึ่งหลังจากวันนั้นก็ทำให้คุณแฮกขยาดจะผ่านตึกหลังนั้น รวมทั้งเลิกแสดงสดโอเปร่ายามค่ำคืนไปเลย ภายหลังคุณแฮกและเพื่อนเข้าใจว่า นั่นน่าจะเป็นศาลของเจ้าที่เจ้าทางของตึกแห่งนั้นมาก่อน กระทั่งตึกร้างไปก็ไม่ได้มีการมาทำพิธีนำออกไปด้วย ก็เลยยังมีเจ้าที่สิงอยู่ ถึงแม้ปกติจะไม่มีใครพบเจอ แต่การมาเยือนโดยที่ไม่ได้แจ้งเตือนมาก่อนของคุณแฮกและคณะ รวมทั้งการแสดงอันฉูดฉาด น่าจะสร้างความประทับใจให้ท่านไม่น้อย จนท่านต้องปรากฏตัวออกมาห้ามปราม เรื่องก็มีเท่านี้